เปิดอายุจริงแอฟทักษอรทำเอาชาวเน็ตฮือฮาก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนั้นได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง หลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ใบหน้าของแอฟนั้นยังคงความสวยเป๊ะตลอดกาลสวยเป๊ะไร้ที่ติอย่างแอฟทักษอรคุณแม่ของน้องปีใหม่โดยเราจะเห็นผลงานของแม่แอฟอยู่บ่อยครั้ง ผ่านทางจอแก้ว ทั้งละคร MV และพิธีกรบอกเลยว่าคุณแม่งานแน่นตลอดทั้งปี ถึงแม้จะทำงานหนักแต่ก็ยังสวยเป๊ะไม่เปลี่ยน หลายคนอาจรู้อายุจริงของแม่แอฟแล้วต่างก็ต้องตกใจไม่อยากจะเชื่อว่าแม่นั้นอายุ 42 แล้ว เพราะหน้าเด็กมากๆ ผิวพรรณก็ดีมากค่ะ ซึ่งล่าสุดแม่แอฟเปิดแชทไลน์ที่คุยกับเพื่อนลงในอินสตาแกรมเมื่อเพื่อนแชร์ข้อความบอกว่าพี่ๆที่อายุ 30 up เลิกบอกตัวเองว่าแก่นะครับ เพราะพวกพี่คือของอร่อย แม่แอฟตอบกลับว่าปัญหาคือพวกเรา 40 เพื่อนเลยเปลี่ยนจากอายุ 30 เป็น 40 ทำเอาแม่แอฟบอกว่าตามนั้นค่ะ และระบุแคปชั่นเอาไว้ เช้าวันอาทิตย์ของเราคือวัยของเราค่ะ